การเชื่อมต่อพิเศษเนี่ย คือการสั่นสะเทือนอานุภาพ ของคลื่นไฟฟ้าและสนามแม่เหล็กที่มีอยู่ใน ในร่างกายและจิตวิญญาณของเรา ซึ่งประกอบด้วยอะตอมด้วยคลื่นไฟฟ้าด้วย กระแสของ สนามพลังงาน ควอนตัมฟิสิกส์หรือนิวรอนที่กำลังสั่นสะเทือน ปลูดปลาดวิ่งแล่น ซาบซ่าน สู้ซ่ามีชีวิตชีวาอยู่ในร่างกายและจิตวิญญาณของเรา ด้วยคลื่นความถี่พิเศษที่เราเชื่อมอยู่นี้ขณะนี้ ในการจูนที่เรียกว่าวาโคสคือการกระตุ้นการตอบสนองของสติสัมปชัญญะขยายการรับรู้ในระดับของ Brain Wave หรือคลื่นสมองในระดับของ Supernatural หรือสุดยอดมนุษย์พันธุ์ใหม่ คือกระบวนการที่เรากำลังเชื่อมพิเศษในขณะนี้ ผ่านกระแสจิต ผ่าน ความรับรู้ของหัวใจ ผ่านการตระหนักรู้ของสติปัญญา ผ่านความรู้สึกของชีวิต ที่กำลังหลอมละลายตัวเองเหมือนเปลวไฟ เหมือนแสงตะวัน เหมือน ลมหายใจที่มันกำลังลุกโชนขึ้นในดวงวิญญาณนั่นเอง ความรู้สึกนี้ทำให้เรารู้สึกกับปัจจุบันขณะ ความรู้สึกนี้ทำให้เรารู้สึกกับปัจจุบันขณะที่นี่และเดี๋ยวนี้ลมหายใจนี้และความรู้สึกนี้ณบัดเดี๋ยวนี้ The power of now พลังแห่งสติปัจจุบันขณะพลังแห่งความตื่นรู้ของชีวิต อย่างแท้จริง ที่ได้เกิดขึ้นกับผมและพวกเราทุกคนในกระบวนการของการ วาร์ปโค้ดพิเศษนี้ที่เรียกว่าจูนจิตนั่นเอง คือความรู้สึก ที่กำลังสั่นสะเทือน พลังงานของการตื่นรู้ในชีวิตของเรา เหมือนเปลวไฟ ที่มันกำลังลุกโชนในหัวใจของคุณ เหมือนที่มันกำลังลุกโชน อยู่ในหัวใจของผม และมันคือความรัก ที่เป็นความลับ ที่ถูกค้นพบว่าความรักคือกุญแจแห่งความลับของจักรวาล The Secret of the Universe ความจริงที่ทำให้เรารู้ว่า เราต่าง เป็นแสงสว่าง และเข้าถึงกันและกันจากหัวใจที่ยิ่งใหญ่ นี่คือกระบวนการของการวาร์ปโค้ชของการจูนจิตเชื่อมพลังงานของพระเจ้าในตัวเรา ขอให้พวกเราทุกคน ค้นพบสุดยอดประสบการณ์นี้ด้วยตัวเอง